เสื้อตัวเดิมจากคลิปที่แล้วเปล่าวะ วันนี้ครับเป็นวันที่ 16 สิงหาครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเกิดขึ้นในวันนี้นะฮะ ไม่รู้ทำไมนะฮะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยคือเป็นวันเปิดเทอม และไฮไลท์สำคัญในวันนี้เลยนะฮะ ก็เป็นวันหวยออกนะฮะ แน่นอนก็โดนแดกตามระเบียบนะครับผม จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันที่ลัฟวี่ทุกคนดีใจมากนะ เนื่องจากว่า Red Velvet comeback แล้วครับ ก็ comeback อย่างเดียวเนี่ยมัน ไม่หนำใจครับ comeback ครั้งนี้ครับมาแล้วครับ ครบ 5 คนแล้ว ออกโตแล้วว่าผมเป็น main เวนดี้นะฮะ ก็ดีใจนะที่เห็น main กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ตื่นเต้นนะฮะ ตั้งตารอพูดอะไรไม่ถูกแล้วนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยตามไม่กี่วงนะ ช่วงหลังๆมานี้คือ iKON (G)I-DLE ซึ่งเพิ่งมีข่าวที่น่าเศร้าไปเสียดายมากนะฮะ แล้วก็ Red Velvet นี่แหละ จริง ๆ แล้วต้องยอมรับเลยว่าเราไม่ใช่ SM Stan นะ เราเป็น YG Stan แต่ Red Velvet เท่ากับข้อยกเว้น โดยเฉพาะ Wendy เนาะ ก็ comeback ครั้งนี้เนี่ยเป็นการ comeback มินิอัลบั้มชุดที่ 6 นะ ซึ่งอัลบั้มชุดนี้ชื่อว่า Queendom นะ และเพลงที่โปรโมทเป็นซิงเกิลก็คือชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยนะ คือ Queendom นะ ขออนุญาตอ่านนิดนึง <laughs> โอเค ไม่พูดมากไม่พูดมาก นี่ก็พูดมาเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าการ comeback ครั้งนี้มันจะสมมงไหม เออ ปัง ปังแน่ๆนะฮะ โอ้โห ไม่ได้ comeback มา 2 ปี นับจากไซโคใช่ปะวะ เออ นั่นแหละ ก็ถือว่านานอยู่ ดูกันเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดลำโพง ดูมา โห เดี๋ยวนี้ SM เขา ซึงกีว้าแฟนผม แฟนผม จอย เชี่ยตื่นเต้นว่ะ พี่เบว่ะ ช่วงนี้นี่ SM นี่เขามาทาง CG เยอะนะ
눈부신 햇살 아래 아이처럼 활짝 웃는 너.
เป็นดีกูดีต่อใจเหลือเกิน
기억 너머의 wonderland.
เย้มาก่อนแล้ว
타고났는데도 함께 만들어온 패러다임 확실히 다른 stereotype 볼수록 빛나는
น้องเยมก็ไม่น้องนะ
하늘 위로.
ทุกคนโตแล้วนะฮะ เฮ้ย เอาว่ะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงผมพูดหรือเปล่านะ แต่แบบ ขอลดเสียงหน่อยแล้วกัน สดๆเลย เฮ้ย ฮุกดี ฮุกดี อ๋ออันนี้คือได้ยินจาก spoil มาแล้ว คือแบบสายตาเวนดี้คือแบบว่า เนี่ย my type โอ้โห ได้ท่าใหม่ละ
We strong, nothing missing. Wake up, 답은 simple.
Wake up the simple
Be boss, 불어 있어. 더 큰 세상이 너를 주목해. 진짜를 열어볼까? 난 너의 손을 잡아.
เย้มารำแรปก็มารำแรปก็มา
기다린 지금이 야. 너답게 펼쳐봐. 놀라와 my 턴이 와. 클라이맥스 지금부터야. We are making the rules.
โอ้
Cause we are queens and kings. 손을
เฮ้ยนี่ท่านพี่เบย์เหรอ
모일수록
เฮ้ยเสียงดีขึ้นนะ
비가 내려도
คุณหมี
모두 다른 색깔로 완성한 rainbow. 더 크게 외쳐
อ๋อไม่ใช่
We do it
เขาเรียกว่าเบรกเบรกเบรก
어둠을 헤쳐 빛이
น้องเยมก็น่ารักขึ้นนะ นี่คู่นี้เขายังไงกันเนี่ย แฟนผมมาแล้ว อุ้ย ดีอ่ะโอ้โหดี ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ไม่เห็นเวนดี้ทำหน้าม้ามานานแค่ไหนแล้ววะหรือว่าทำว่าเราไม่ได้ใส่ใจโอ้ โคตรเอกลักษณ์เลยตรงเนี้ยแม่งโคตรแบบ Red Velvet เลยอะซีนเนี้ย ไม่มีอะไรจะพูดครับ นอกจากว่า เวนดี้ดีมาก โอเคมาพูดกันในเรื่องของตัวเพลงนะผมรู้สึกว่า hook ดีนะ hook ก่อนท่อนแบบปะปีละปูปิปะอะไรนะ ผมรู้สึกว่ามันติดหูดีแต่รู้สึกว่ามันก็ยัง เรียกว่ารักษามาตรฐานของตัววงได้อยู่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่ายกระดับวงขึ้นไปอีกขั้น มันเพลงมันออกจากเนิบๆใช้คำนี้ดีกว่าซึ่ง performance เนี่ยผมยังไม่รู้นะเพราะไม่รู้ว่า SM ปล่อยไหมยังวะ จริงๆมันเพิ่งปล่อยเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนะ MV เนี้ยหลักๆก็คือผมรู้สึกว่าผมชอบนะเพลงนี้ มันก็ยังมีความเป็น Red Velvet อยู่แต่ก็ในแต่ละคนก็ดูโตขึ้นใช้คำนี้รู้สึกว่าพี่เบเสียงดีขึ้นมาก จากตั้งแต่ตอนไซโคเนาะ ส่วนน้องเยมก็น่ารักขึ้น ส่วนคุณวานนี่ไม่ต้องพูดถึงครับคือคนนี้ my type คือเป็นผู้หญิงในอุดมคติผมอยู่แล้วทุกคนแต่ยิ่งมา comeback นี่คือแบบโคตร damage บอกเลยกูไม่มองใครเลยกูพูดเลย กูมองแต่เวนดี้คนเดียวเลยตอนนี้ <laughs> บอกว่านางหายไปนานด้วยนะก็ คิดถึง ซึ่งต้องขอบคุณลุงหมานะที่ยังไม่เท พี่เค้กของเรานะฮะ ถึงแม้ aespa จะปังมากนะ แต่ก็ยังไม่เทก็ขอบคุณมากครับผม พอพูดถึงเรื่องเทแล้วนึกถึง iKON ว่ะ เสียดายเหมือนกัน แต่ จะเรียกว่าค่ายเทก็ไม่ได้ เรียกว่าศิลปินเทกันเองดีกว่า <laughs> เขาพักกันยาวเกินอ่ะ สรุปเลยแล้วกันว่า ชอบแต่ไม่ใช่เพลงที่ชอบที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าไซโค ทำไว้ดีมาก จนเพลงนี้มันดูแบบเนิบๆไปหน่อยนะ แต่ฮุกดีใช่ฮุกดีมาก ก็ถือว่ารักษามาตรฐานได้ดีนะฮะสำหรับ Red Velvet ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub นะ กด sub เท่ากับหน้าตาดีครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้ว่าคลิปอะไร รอดู เมื่อกี้ผมไปแอบฟังรอบที่2มาทุกคน คือฟังดีๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายกับแนวเพลงมันคล้ายกับวงอะไรวะที่มันอยู่ตึกฟ้า คือแนวเพลงมันใกล้เคียงกันมากเลย ไม่พูดดีกว่าว่าไม่พูดว่าเป็นวงทไวท์แล้วกันเนาะโอเค